สวัสดีครับกลับมาพบกับ เที่ยวใสวะเหมือนเดิมวันนี้ยอดเที่ยวใสวะแล้วก็ ต่อเที่ยวใสวะ เที่ยวใสวะวันนี้เราจะไปไหนครับพี่ต่อ
กินปลาครับผมหาปลา
ครับ
ตามวิถีบ้านทุ่งนะครับผม
แต่วันนี้ก็เหมือนเดิมครับรอแอดนะครับวันนี้แอดติดงานนิดนึง
กินเตี๋ยวรอก่อนครับถ้าไม่กินนี่ก็ไม่รู้จะได้กินตอนไหนฮะ
กินเตี๋ยว เพราะปลาไม่รู้จะหาง่ายหรือหายากครับ เดี๋ยวรอเจ้าถิ่นของเราวันนี้คือพี่เปียวเดี๋ยวพี่เปียวจะพาไปสวนของพี่เปียวฮะอยู่ใกล้ๆนี้เองพอดีแถวนี้มันมีก๋วยเตี๋ยวอร่อยครับ
มีปลากระพงนาครับวันนี้เดี๋ยวเจอกัน
รอดูปลากระพงนาปลาดุกปลาอะไรครับวันนี้เราจะได้กันไหมต่อคิดว่าได้ไหม
ต้องได้ฮะ
หวานแหเนาะ
บ่อเลี้ยงขนาดนั้นไม่ได้กูไม่รู้จะพูดยังไง
รอดูครับรอดูแล้วครับสวนพี่เปียวเราเนี่ยครับพี่เปียว เจ้าถิ่นของเราครับนี่มานี้ไปไหนมาครับพี่เปียวตะกี้
ไส้เดือน
ขุดไส้เดือนครับตอนนี้นี่บรรยากาศดีมากนะสวนริมเขาด้านหลังนี่เป็นเขาฮะหลังผมนี่ พี่ต่อทำไมหน้าเมื่อยอย่างงี้ครับ
เมื่อยยังไง
วันนี้เราจะได้ปลาไหมยังไม่รู้ดูครับบรรยากาศด้านหลังเป็นบ่อน้ำครับ
มีแต่เซียนเบ็ด
บ่อน้ำครับบ่อใหญ่ครับมีปลาใหญ่ไปหมดไม่รู้ว่าวันนี้จะได้หรือเปล่าเดี๋ยวรอดูครับรอดูวันนี้ ปลาเรา
เซียนเบ็ดไรกระดอง
<laughs> ไปแล้วครับหลังจากไม่ได้ปลาครับนำทางโดยหนูปิ่นวันนี้หนูปิ่นจะพาไปตกปลาครับหนูปิ่นหนูจะไปตกอะไร
ตกปลา
fish ตกปลาใช่ไหมลูก
บอกพ่อยอดนะตกปลา
ต่อไป นี่ฮะเจ้าของบ่อเรากำลังจะพาเดินไปครับ ธรรมะทแมงในการถือเบ็ดครับแน่นอน จะพูดภาษาต่างชาตินิดนึงฮะ ดูฮะเดี๋ยวเราไปดูฮะแต่ตอนนี้ปวดขี้ฮะขออนุญาตไปขี้ก่อนครับสายฝ่ามือครับบ่อพี่เปียว แต้มแรกนะครับมาแล้วครับแต้มแรกผมนำไป1แต้มครับ เนี่ยฮะ จากบ่อนี้โยนประมาณไว้คือเกือบครึ่งชั่วโมงครับเพิ่งได้ครับ ถือว่าผ่านครับปลาเยอะครับปลาเยอะปลาบ่อพี่เปียว เดี๋ยวรอดูครับวันนี้เราจะได้กี่ตัวนะครับดูครับปลา ไซส์สวยครับ ครับผม ครับตอนนี้ตกเย็นเราไม่ได้อะไรกินเลยใช่ไหม
ตกปลาได้กุ้งฮะ
เป็นกุ้งมาจากที่ไหนครับเนี่ย
กุ้งจาก
หาเก้าอี้
พรพันธ์นะผม <laughs> พรพันธ์กุ้งสดนะฮะ
ไปอุดหนุนกุ้งพรพันธ์นะอุดหนุนได้นะครับกุ้งพรพันธ์นะ
หน้าโตโยต้าฮะ
โตโยต้าเก่าครับตรงข้ามปั๊มน้ำเชลครับ เมนูเราครับวันนี้มีปลา
มีไก่ มีกุ้งมีเนื้อมีลูกชิ้นแต่ไม่มีปลาอย่างเดียวเลย
เพราะว่าอะไร
กูตกปลาไม่ได้
ไปถอนขนปลามาเสร็จ
เมื่อกี้เพิ่งดกขนปลาเสร็จ
โอ้
ไม่เสีย
เดี๋ยวรอดูครับเมนูวันนี้เดี๋ยวรอดูเราวันนี้ได้ปลาไม่ได้ได้กินอันนี้เขาเรียกอะไรครับพี่เปียวทำ
บอกว่าไม่ได้เดี๋ยวมาได้อยู่
ได้อยู่
ไก่ครับจะทำไก่ใต้น้ำหรือเปล่านี่นะครับเดี๋ยวรอดูตอนทำมันเสร็จนะ เถียงกันอยู่เมนูอะไรครับพี่ต่อนี้
คั่วลูกชิ้นกับ อะไรวะหัวกุ้
หัวกุ้ง
โดยเชฟหนุ่มครับ
เนี่ยเสี่ยเปรมกับเชฟหนุ่มถาเรืองครับ
ทีเด็ดเลย
ทีเด็ดเลยนี่
คนหน้าเตา
สุดๆเลย
มาทาน
เมนูเริ่มมาเรื่อยๆใช่ไหมดึกๆนี้
เหลือสิ้น เสี่ยเปรมเฮ็ดสู้กินอยู่แต่ว่าตอนนี้อิ่มอยู่ <laughs> โคตรแมงแดกหลายครับโคตรแมง
โอ้เฮีย นี่ฮะโตเรา กำลังกินอย่างเมามันอยู่ตอนนี้เดี๋ยวรอดูว่าเมนูต่อไป
แบ่งให้ต่อหน่อย
กุ้งสดๆนะพรพันธุ์กุ้งสดสดจริง
พม่าเมืองหลวงพม่า
อะไรพี่เมืองหลวงพม่า
ย่างกุ้งเลย
มันเนปิดอร์เลยพี่มันเปลี่ยนใหม่แล้วเนี่ย
ย้อนเจ้า
เสร็จแล้ว
ไก่ปลา
ไก่ป่าให้มัน
สูตรไก่ทุดง
สูตรไก่ทุดงครับพี่ต่อบอกมันเป็นปรุงด้วยอะไรพี่ต่อ
จักมันปรุงยังไงกูก็บ่รู้แต่ว่ามันแซ่บนะ
ยกเว้นซอสหอย
นี่ฮะอร่อยใส่สมุนไพรเยอะ
สูตรบ้านๆครับ มีเท่าไหร่ก็กินเท่านั้น มันจะอร่อยกินกับเพื่อนฝูง กินนั่งกับแซ่บ เฮ้ยรอมึงเหรอ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอเซียนต่อพรุ่งนี้ล่าปลาต่อ
วันนี้ประสบความสำเร็จไม่ประสบเลย
ไม่แดกกูเลย กูหมุนจนไล่กูล่ะแม่งโคตรแม่งเอ้ยกบก็บอกกระโดดให้กู
นี่ครับ
กบตอนเช้าเหรอ
ชิ้นหัวกุ้งย่าง
ไอออฟเราไม่เห็นมันดูดเลย
ปิดท้ายของวันนี้ จะนอนแล้วฮะตอนนี้ 4 ทุ่มครึ่งตอนนี้แต่ละคนเริ่มปูที่นอนอะไรเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะนอนกันครับตอนนี้ปิดท้ายด้วยการกินข้าวอันสุดท้ายก่อน ปิ้งแหนมครับแล้วเดี๋ยวดูพรุ่งนี้เช้าไม่รู้ว่าจะตื่นมาทำอะไรกินกันครับนอนนี่อากาศดีครับวันนี้อากาศเย็นเหมือนเปิดแอร์25 องศาเย็นสบาย เตรียมตัวนอนครับ รอดูพรุ่งนี้เช้าจะมีอะไรกันครับ
ตื่นเช้ามาฮะทริปกินปลาเรา กินเนื้อครับผม ตอนเช้าฮะตอนเช้าฮะ เราจะปิดคลิปแล้วที่นอนเราเมื่อคืนฮะก็เอาอย่างนี้นะฮะง่ายๆฮะ นี่ริมน้องครับผมทริปหน้าเราจะไปไหน ติดตามชมครับ ปิดคลิป ครับ ครับ
เจอกัน